พระพุทธรูปเนี่ยเกิดขึ้นจากอิริยาบถของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นพระพุทธรูปแล้วจะเอาไปบูชาเนี่ยเราก็จะต้องรู้ประวัติความเป็นมา รู้ความหมายสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเราไม่รู้เราเอาไปบูชาเนี่ยมันก็จะได้บูชาได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า แต่เวลาเราปรารถนาตั้งสัจจาอธิษฐานเพื่อที่จะให้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีก็อาจไม่สำเร็จผลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่านั่งแบบนี้ยืนแบบนี้เดินแบบนี้หรือว่าอิริยาบถนี้ยกนิ้วมืออย่างนี้เนี่ยทำในขณะที่พระพุทธองค์เนี่ยทำอะไรหรือว่าทำกิจอะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ความหมายทำกิจตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงว่าเวลาบูชาแล้วเราไปทำกิจอะไรในลักษณะนั้นเนี่ยพระพุทธก็จะช่วยเหลือพระพุทธก็จะอำนวยความสะดวกซึ่งพระพุทธไม่ได้มาช่วยทำนะครับแต่ว่าพระพุทธจะเข้าไปสู่จิตใจนะฮะเมื่อจิตเราดีจิตเรามีพุทธธรรมสังฆะเนี่ยทำอะไรมันก็จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นพระพุทธรูปเนี่ยท่านชอบพุทธรูปแบบไหนอย่างไรความชอบก็เป็นอีกแบบแต่ถ้าเรารู้ความหมายและเอาไปบูชาด้วยวัตถุประสงค์อะไรตรงนี้จึงจะถือว่าบูชาถูกต้องในรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายมีมากเป็นทั้งพระเครื่องเป็นทั้งพระบูชานะครับบางทีก็เอาพระพุทธเจ้ามาสร้างเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อีกมากมายเราจะเลือกแบบไหนจึงจะถูกต้องความถูกต้องเนี่ยหมายถึงว่าเป็นอิริยาบถของพระพุทธเจ้าที่ทำกิจวัตรนั้นๆซึ่งเมื่อเราบูชาแล้วบูชาถูกต้องแล้วบูชาจนจิตเป็นสมาธิแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับพุทธะแล้วอธิษฐานอะไรก็จะได้สิ่งนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้สมปรารถนาก่อนที่จะเรียนรู้พุทธธรรมคำสอนจากตำนานพระพุทธรูปซึ่งอาจารย์เช้า Channel จะนำมาเล่าต่อไปนะครับ